ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็สิ ให้รูปภาพบรรยายนะครับความรู้สึก ของแฟนคลับนะครับของ บอสบอยศิริชัยนะครับและก็ซ้อแอนอรดีนะครับ นี่คือความรู้สึกที่ อยากสิเห็นนะครับบ่ว่า เวลาอันใกล้หรือว่าไกลเนี่ยครับก็สักมื้อหนึ่งก็ คงสิรอนะครับ อยากเห็น ภาพถือว่าคล้ายๆภาพพรีเวดดิ้งแล้วกันนะครับเนาะ นี่คือความรู้สึกจากใจที่ แฟนคลับนะครับคนหนึ่งของ นี่ครับของแอดมินเองหรือว่า แฟนคลับในบ้านนะครับ AB ก็คงสิมีความรู้สึกนะครับบ่แตกต่างกันนะครับก็คืออยากให้เห็น ทั้งคู่นะครับสมหวังนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับถ้าเพิ่นเชิญหรือบ่เชิญนะครับก็อาจสิ แอบๆไปนะครับแถวๆนั้นก็ ดีใจครับก็ไปแสดงความยินดีนำเพิ่นล่ะครับ เพราะว่าทั้งคู่นะครับเป็นก็ถือว่าเป็นผู้มี อัธยาศัยดีนะครับสำหรับน้องแอนก็เป็นคนที่ มีความนอบน้อมนะครับไปหม่องใดก็มีแต่คนฮักนะครับ ยังเพิ่นไปทำการแสดงอยู่ไสนะครับเพิ่นก็ กลับมาโพสต์ย้อนหลังนะครับขอบคุณแฟนคลับนะครับที่ ว่ามาให้กำลังใจนะครับเพิ่นก็ขอบคุณรางวัลน้ำใจสุผู้สุคนนะครับ บ่ว่าไปแสดงอยู่ไสก็ตามนะครับเพิ่น กะจำได้นะครับบ่แม่นจำบ่ได้บ่ว่าสิเป็น ในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศก็ดีนะครับ แฟนคลับไปหม่องใดเพิ่นกะ เอ่ยนามกล่าวถึง นะครับกับบางอย่างเพิ่นกะ อาจสิกล่าวถึงบ่เบิดซุคนหรอกครับซึ่งมันหลายอีหลีครับแฟนคลับนี่ สำหรับคลิปคลิปนี้นะครับก็มีโอกาส มีรูปภาพสวยๆนะครับมาให้ พี่ให้น้องแฟนคลับเฮาบ้าน AB สุผู้สุคนนะครับหรือว่า แฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยนะครับ ได้เห็นได้เบิ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นคู่สร้างคู่สมแห่งวงการหมอลำก็ว่าได้นะครับ ไปทำการแสดงอยู่ไสนะครับเพิ่นแสดงเต็มที่บ่ว่าสิเสียงแหบเสียงบ่มีเพิ่นก็เต็มที่ตลอดอยู่แล้วครับบ่ว่าสิเต้นสิหยัง เต็มที่ทุกครั้งนะครับตามที่ผมได้ไปติดตามมานะครับก็ไปเบิ่งเพิ่นทำการแสดงอยู่หลายครั้ง แต่ก็บ่มีโอกาสได้ ใกล้ชิดมากนะครับเพราะว่าแฟนคลับหลายได้อยู่นอกๆส่ำนั้นก็เอาละครับ ก็ ม่วนซื่นเอาครับ แอบยิ้มเอาครับอยู่ไกลๆห่างๆ เห็นแฟนคลับหลายๆคนมีความสุขก็ ดีใจนำเพิ่นอยู่ครับ นี่แหละครับ คนดี ผู้ใดเพิ่นก็ฮักครับ บ่ว่าสิไปแสดงอยู่ทางใดนะครับ แฟนคลับก็ตามไป ฝนตกก็ยังยืนเบิ่งนะครับบ่แม่นว่าบ่ยืนเบิ่งนะครับ ถ้าเพิ่นทำการแสดงยืนเบิ่งเบิดล่ะครับ ตากแดดก็ยังกางห่มไปนั่งเบิ่งครับ ยิ่งเพิ่นนะครับทำการแสดงกลุ่มปิดนะครับ ช่วงสถานการณ์โควิดนะครับก็เข้าไปซอยเชียร์ให้กำลังใจเพิ่นนะครับ ก็ถือว่าเป็นการสืบสานวัฒนธรรมไทยเนาะครับเนาะซึ่งก็มีรูปรูปหนึ่งนะครับ เพิ่นก็บอกว่าเดือนธันวาเนี่ยนะครับก็เป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้ว เพิ่นก็ขออวยพรให้สุผู้สุคนนะครับ แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ให้เป็นเดือนมีความสุข ให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ มีแต่รอยยิ้มนะครับ เพิ่นบอกว่าเก่งมากครับที่ได้เติบโตมาขนาดนี้นะครับ แล้วก็มันก็คุ้มค่านะครับ ที่มันเมื่อยครับ มันเมื่อยขนาดใดเพิ่นก็เต็มที่กับงานครับ ที่ผมเห็นผมก็ว่ามันกินเทิงรถนอนเทิงรถแหละครับ เห็นตอนไหนก็มีแต่เดินทางตลอดนะครับ ซึ่งงานก็หลายแฮงครับ สิ่งที่ผมอยากเว้าอีกอย่างหนึ่งนะครับบ่ว่าสิเป็นบอสบอยหรือว่าซ้อแอนนะครับ เพิ่นก็เป็นคนที่จิตใจดีนะครับ เป็นเป็นคนที่มีความเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ สังเกตเห็นได้หลายครั้งนะครับบ่ว่ามาลัยน้ำใจที่เพิ่นได้มาหลายก็จริงนะครับ เพิ่นก็แจกนะครับ แจกคนในวงนะครับบ่ว่าสิเฮ็ดหน้าที่อิหยังนะครับ เพิ่นก็แจกบ่ว่าคอนวอยอิหยังเพิ่นแจกซุผู้ซุคนนะครับ เห็นเห็นเห็นมากับตาหลายครั้งแล้วนะครับ ถือว่า เป็นผู้บริหารที่น่าเอาตัวอย่างเป็นอย่างยิ่งนะครับเฮ็ดจั่งซี้นะครับ ผู้ใดไผก็ฮักครับ บริวารก็หลาย นี่แหละครับ เพิ่นเขาเรียกว่าการมีภาวะผู้นำที่ดีนะครับ เพิ่นเบิ่งทุกหน้าที่นะครับ เพิ่นสอดส่องไปบ่ว่าสิเฮ็ดงานหยังมันเมื่อยคือกันครับก็บ่แม่นว่าค่าตัวนะครับ ถึงสิมันต่างกันนะครับ เพราะว่าหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายมันแตกต่างกันครับ จั่งสังเกตจั่งซี้ก็ได้ครับ ถ้าเป็นคอนวอยคุณไปลำมันก็บ่ได้เด้อครับ ถ้าบ่ได้รับการฝึกฝนนะครับบ่ว่าการร้องเพลงก็ได้ครับ การลำจั่งซี้นะครับบ่แม่นว่าสิลำได้ง่ายๆเด้อครับ การแสดงบนหน้าเวทีนี่ถือว่าต้องฝึกฝนกำจัดความอายของตัวเองไปให้ได้เด้อครับบ่แม่นว่าไผสิเฮ็ดได้ซุคน ผมก็เคยฝึกคือกันครับ ฝึกลำฝึกร้องนี่ครับ แต่ว่าก็ บ่เก่งคือเพิ่นนะครับ บางอย่างมันก็สิเป็นพรสวรรค์ของเพิ่นนะครับ อันนี้ผมก็เคยอยากเป็นอยู่ครับหมอลำแต่ว่ามันลำยากเด้อครับเสียงเฮาก็บ่ม่วนหน้าตาก็ก็บ่ได้ดีคือเพิ่นนะครับ นี่แหละครับมันเป็นสิ่งที่ต้องประกอบกันนะครับ คือเปรียบเทียบก็เหมือนการเป็นนักแสดงแหละครับ ต้องครบสูตรนะครับสำหรับอ่าหนุ่มบอยเฮาเองนี่ครับหรือบอสบอยกับซ้อแอนก็ถือว่าเพิ่นครบสูตรอีหลีนะครับเนาะก็บอสบอยก็หล่อหล่อเหลาอีหลีครับเป็นนักแสดงเป็นดาราได้เลยนะครับ แล้วก็เสียงเพิ่นก็ดีครับสำหรับซ้อแอนนะครับที่นี่บ่ต้องบรรยายเลยครับเทิงผู้งามเทิงเสียงดีนะครับ เพิ่นไปออกรายการบ่ว่าหยังต่อหยังนะครับออกหลายรายการแล้วครับก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วครับว่าเสียงดีจริงๆครับทั้งได้รับถ้วยรางวัลนะครับ ว่าเป็นสิ่งที่การันตีได้ว่าคุณภาพของเสียงนะครับ ดีจริงๆนะครับ ประสบการณ์นะครับตั้งแต่น้อยมาจนขนาดนี้แหละครับเฮ็ดให้ตัวเองเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นครับก็ฝากพี่ฝากน้องเฮานะครับโซผู้โซคนนะครับ แฟนคลับทุกท่านนะครับบ่ว่าสิอยู่ในประเทศไทยก็ดีนะครับ หรือว่าต่างประเทศก็ดีนะครับเฮาก็ซอยเป็นแรงเชียร์แรงใจนะครับ อันนี้บ่ต้องห่วงอยู่แล้วเนาะครับบ้าน AB นี่ถือว่าแข็งแกร่งนะครับ อยู่ในกลุ่มนี่เป็นแสนคนนะครับ ก็ถือว่าเป็นที่ปลาบปลื้มใจแทนบอสบอยและซ้อแอนนะครับ มีกลุ่มที่น่ารักแบบนี้นะครับก็ทุกคนก็สิซอยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับ ให้บอสบอยกับซ้อแอนต่อไปนะครับ จนกว่าเพิ่นสิมีลูกมีหลานนะครับ มาสร้างสรรค์ผลงานต่อไปนะครับก็ทุกคนก็สิเป็นกำลังใจให้ต่อไปครับ